แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น สวัสดีครับ พบกับผมเซียงแฮ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆครับ กับเมนูแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ แกงแบบบ้านๆครับ ใส่ชะอมใส่น้ำปลาร้าครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ ว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผม วัตถุดิบหลักๆครับก็มีหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้ ขั้นตอนแรกแล้วครับ ก็จะมาทุบตะไคร้กันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับมาหั่นต้นหอมครับ แล้วก็มาหั่นชะอมครับ หั่นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หั่นเป็นท่อนเลย แล้วก็มาเด็ดใบแมงลักเตรียมมาไว้ครับ เสร็จแล้วก็มาหั่นเนื้อหมูกันต่อเลยครับผม ชิ้นก็ตามใจชอบเลยนะครับ หั่นเสร็จก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมาตำพริกกับหอมแดงกันต่อครับ พอตำเสร็จก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเอาเนื้อหมูของเรานะครับ มาคั่วกับหม้อก่อนนะครับ ก็คั่วไปสักพักนะครับ พอหมูของเราเริ่มแห้งแล้ว เราก็นำพริกที่เราตำนะครับผม เอามาคั่วด้วยกันครับ นี่ครับ คั่วกลับไปกลับมาเลยนะครับผม แบบนี้ แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็คั่วต่อครับ นี่เริ่มแห้งแล้วก็เติมน้ำใบยะนางลงไปแล้วครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้สับนะครับ ที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านั้นเลยนะครับ สำหรับสูตรของผมครับ นี่ที่เด็ดแล้วครับ ใส่ขนอก้อนลงไปด้วยครับ พอน้ำเดือดแล้วครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับผม ตามด้วยครับ ผงนัวเลย ใส่หลายแซ่บหลายครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เหยาะลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกกะเหรี่ยงครับ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ นี่กลิ่นเริ่มหอมเลยนะครับผม พอหมูเริ่มสุกแล้วครับ ก็ใส่ผักลงไปแล้วครับ ต้นหอม แล้วก็จะมีชะอมครับ แล้วตามด้วยใบแมงลักครับ เพิ่มความหอมของแกงของเราครับ นี่ถึงขั้นตอนนี้ครับ กลิ่นนี่โชยมาเลยนะครับ รู้สึกว่าเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยครับ มี น้ำนัวๆเลยครับผม เป็นอันเสร็จครับผม เมนูแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับผม แกงนี้ก็วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพื่อนๆพี่ๆทำตามกันได้เลยนะครับผม ได้ความนัวของน้ำปลาร้าครับ บวกกับความแซ่บของชะอมนี่ครับ เข้ากันครับ กินกับพริกกะเหรี่ยงนี่แซ่บอีหลีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ